สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ กับบรรยากาศตอนแลงครับ ของวันศุกร์ที่หก เดือนเดือนธันวาคมครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เวลาอยู่นี่ก็สิบแปดนาฬิกาพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะ บรรยากาศตอนแลงอยู่ดีครับ ตะเว็นก็ตกดินแล้ว งัวควายกำลังเข้าคอกครับ หลังจากที่ถูกขังไว้ ห้าหกเดือนครับพี่น้อง ก็เริ่มทยอยย่อยเข้าแล้วครับ อากาศมื้อนี้เป็นอึมตึงครับ บ่มีลม เมืองดอกหญ้าเลยครับ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ โอ้ยผองเตเฟียง ฝากด้วยครับฝากกดติดตามช่องบ่าวบรรลุด้วยนะครับ ผู้ที่ท่านมาท่านได้ติดตามครับ แต่ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วครับ หกร้อย ห้าสิบกว่าท่านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับ บ่าวบรรลุก็สิพาเมืองบรรยากาศ ตอนเช้าตอนแรกน้ำทงน้ำทาครับ อากาศเป็นไง ของแต่ละมื้อบ่าวบรรลุสิพา เมืองครับ มื้อนี้ก็พ้อกันครับ บ่าวบรรลุกับ วันศุกร์ที่หกครับ เดือน ธันวาคมครับเดือนสุดท้ายของปีครับ ปีหน้าก็เป็นปี หกแปดแล้วพี่น้อง สำหรับแลงนี้ เวลาอยู่นี่ก็สิบแปดนาฬิกา ค่ำแล้วพี่น้อง มึงบรรยากาศครับ บรรยากาศใกล้ค่ำครับ ตะเว็นก็ตกดินแล้วพี่น้อง อากาศดีครับ แม่นๆบ่มีลมกันเลยมันเป็นเย็นน้ำหมอกไหมครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวบรรลุให้ด้วยนะครับ เก็บบรรยากาศไว้ครับ ห้าอีกสิบปีข้างหน้ามันจะเป็นไงให้ลูกหลานเมืองไหมครับ ความคิดของบ่าวบรรลุ บ่ได้คิด พอสิมีรายได้ปานนั้นเพราะว่ายอดวิวก็แค่หลัก สิบหลัก ร้อยครับบ่เกินนี้จักเที่ย มีก็ห้าสิบหกสิบ ร้อยก็บ่เกิน ร้อยเศร้าครับร้อยยี่สิบ บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองบรรยากาศ ตอนใกล้ค่ำครับ ของวันศุกร์ที่หกเดือนพฤศจิกายนครับ เวลาอยู่นี่ครับหกโมง สิบแปดนาฬิกา พอดีเป๊ะเลยครับ ช่วงที่บ่าวบรรลุถ่ายคลิป ตะเวนกระตกดินแล้วพี่น้อง บรรยากาศน้ำทงให้ทงหน้า พาพี่น้องเมืองบรรยากาศ ไปนำกันครับ กล้องสิสั่นแน่นะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆครับ บรรยากาศตอนแรกพี่น้อง สำหรับแรกนี้ แรกวันศุกร์ที่หก เดือนพฤศจิกายนครับ เวลาอยู่นี่ก็สิบแปดนาฬิกา ค่ำแล้วพี่น้องบ่าวบรรลุ ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละครับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ